สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์เนาะวันนี้ข่อยก็สิไป เที่ยว เมืองโบราณพี่น้อง เจสสิก้าวางแผนไว้เนาะ เมืองโบราณอัน อันอย่างล่ะอันโรงแรมนี่เนาะ นอนสบายสบายพี่น้อง นอนสบายกว่าโรงแรมที่อยู่พัทยาอีกเด้เพราะว่าอัน โรงแรมอยู่พัทยานั่น เตียงมันเป็นแบบเตียงบวมๆอะนะพี่น้อง โอ้ยบอกว่าถือขนาดโรงแรมนั่นเป็นโรงแรมที่ ดีอันดับสองพุ่นเด้พี่น้องแพงอันดับสองของเมืองพัทยาแล้วเด้ อันแต่ว่าหัง บ่นุ่มสบายซ้ำ แบบว่ามันเตียงมันแน่นเนาะเตียงตัวนี้เนาะ เตียงมันแน่นแล้วก็หมอนก็ดีพี่น้อง หมอนก็ดีก็คืออัน มันนิ่มแต่ว่านอนลงไปน่ะมันหลับเลยนะพี่น้องดีแฮงนะ ดี <laughs> อันที่นอนกับหมอนน่ะดีแฮงที่นอนหมองนี้เนาะตอนเขาไปอยู่พัทยาน่ะเนาะ ไปพักอยู่พัทยานั่น7 มื้อ ข้อยนอนบ่ได้เต็มอิ่มจักคืนพี่น้อง อันเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตื่นแบบว่าที่นอนมันบ่สำบายนะพี่น้องบอกตรงๆบ่สำบายเนาะ อัน โรงแรมหม้องนี้ก็ถือว่าดีเติบอยู่เนาะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่นเนาะอันทุกห้องก็สิมีโทรทัศน์ให้พี่น้องแต่ว่า พวกข้อยก็บ่ค่อยได้มีเวลาได้อยู่ดอกพี่น้องบ่ค่อยได้มีเวลาอยู่ปานใดเนาะเพราะว่าอัน ส่วนมากเฮาก็สิออกไปทางนอกสิเนาะ อันก็สิมีระเบียงพี่น้องแต่ว่าเขาก็สิมีกฎระเบียบก็คือ
กำลังร้องระอุ
อันจะเปิดนะไอประตูทางนอกระเบียงเนี่ยต้องมีเซ็นสัญญงสัญญากันนำที่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ อันนี้ก็เป็นอันห้องนั่งเล่นนะพี่น้อง ห้องนั่งเล่นห้องนั่งหยังเนาะก็นั่งก็ไป มีแตะตึกพี่น้องหม้องนี้มันเป็นซอยอโศกบ่เขาเรียก มันอยู่ในเขตอโศกเนาะก็คลองเตยอโศกมันก็สิรถติดติดพี่น้อง รถติดแฮงนะ
หินที่ราบสูงพบที่เดียวบน
นะก็งามอยู่เด้พี่น้องเป็นตาอยู่อยู่กว้างอยู่คันแม่นเฮ็ดเฮือนเขาก็สิเฮ็ดจังซี่ล่ะว่า เปิดประตูเข้ามาก็เป็นครัวเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครัวพี่น้อง
สูงได้พัฒนา
อันเขาปิดไฟอันเพิ่นปิดไฟไปใส่ปะ
ขนาดใจกว้างให้รัก
อันจังซี่ล่ะพี่น้องมันนวลๆดีเนาะ
ของที่
นี่พี่น้อง
พิเศษ
เปิดประตูเข้ามาเนาะ เปิดประตูเข้ามาเฮาก็หันหน้าไปทางนี้เนาะทางนี้ก็สิเป็นครัวพี่น้อง ข้างซ้ายเฮาก็สิเป็นครัวเนาะ ครัวก็สิเป็นชั้นวางของนะพี่น้อง
เมื่อดวงอาทิตย์
ชั้นวางของก็เป็นตู้เย็น
เก็บพร
ฝั่งนั้นก็เป็นเครื่องซักผ้าเนาะ แก้วนุ่งแก้วน้ำอิหยังสิหม้องนี้ก็เป็นหม้องล้างจานหม้องหันเป็นไมโครเวฟ เตาอบนะพี่น้องเตาอบไมโครเวฟนะพี่น้อง ดีอยู่เด้หม้องนี้เป็นหม้องอันวางของเวลาเฮาไปช้อปปิ้งมาหยังหม้องข้างล่างกับ เป็นอันอิหยังล่ะ เป็นแนวไว้ของอีกพี่น้องเป็นแนวไว้ของอีก อันไฟตัวนี้มันอยู่ไสบ่นี่ข้อยบ่ได้มาลองเปิดเบิ่งเนาะมันก็สิมีหม้องกินข้าวพี่น้อง สี่โต๊ะ ง่ายๆพี่น้องเรียบๆง่ายๆเขาว่าโอ้มันดีนะ หม้องนี้เขาก็เฮ็ดเลยมาหน่อยหนึงเพื่อสิเป็นตู้ห้องข้างในนะ เนาะอันนี้ก็เป็นนี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นห้องครัวเนาะ ข่อยกะด้วยสายตาประมาณ4คูณ4พี่น้อง4คูณ4เมตรเดี๋ยวข้อยจะลองเปิดไฟเบิ่ง เออนี่พี่น้องแจ้งดีบ่ นี่ล่ะเนาะ ก็ถือว่า ห้องประมาณ4คูณ4เนาะห้องครัวนี่ก็ประมาณ4เมตรคูณ4เนาะ เพราะว่ามันกว้างอยู่เด้พี่น้อง มันกว้างเพราะว่าหม้องนี้ก็สิเป็น ไอ้พวกไอ้เตา ไมโครเวฟ พวกอันอ่างล้างมือหยังเอาอ่างล้างถ้วยนะเดี๋ยวพี่น้องค่อยจะ หันไป นี่พี่น้องมื้อแรก นั้นบ่ได้รีวิวปานใดเนาะรีวิวแบบช้าๆเนาะมื้อนี้มารีวิวให้เบิ่งเต็มที่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอัน เป็นโต๊ะเนาะอันนี้ก็เป็น นี่ก็หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องล้างจานล้างถ้วยก็กว้างเติบเลยพี่น้อง ถือว่าบ่แคบเด้ประมาณเมตร50นี่ล่ะ จากอ่างล้างจาน มาไว้ นี่เป็นเตาแก๊สพี่น้องเตาแก๊สน้อยๆสำหรับอยู่ได้สองสามคนกล้าจะพูดอะไรลูก กล้าจะพูดอะไร I think you want to talk something. Matthew, hurry up ลูก Daddy wait downstairs. นี่พี่น้องนี่ก็เป็นห้องรับแขกอะประมาณ4คูณ4 4คูณนี่ล่ะ4คูณ4ได้เนาะ มันก็จะเป็นห้องเล็กน้อย ห้องเล็กน้อยก็สิไปทางนี้ ห้องนี้ก็สิเป็นอัน ตู้พี่น้องทางนี้ก็สิเป็นตู้เบิดทั้งเพีย เสร็จหรือยัง
Yeah, we're ready.
หม้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำก็ถือว่า ดีเติบเนาะพี่น้องดีแบบสีกะออกอีกเทาๆเป็นสีอันหินอ่อนพี่น้องสีดอกน้ำตาล ก็สิเป็นอัน ห้องน้ำเนาะ ห้องนี้ก็เป็น shower ห้องน้ำก็ถือว่าดีเลยพี่น้อง ดีมองอันนี้เขาก็เฮ็ดเป็นล่างเนาะเป็นล่างกับกว้าง พี่น้องอาบน้ำเพิ่นก็แล้วเนาะ ไปเสร็จหรือยังปะ อันนี้ก็เป็นเตียงสองเตียงพี่น้อง
A minute ago.
เตียงสองเตียงแล้วก็ ที่โทรทัศน์ กว้างเลยพี่น้อง ถือว่ากว้างเติบอยู่ แต่ว่าห้องแบบนี้มันบ่ค่อยมีไงพี่น้องมันบ่ค่อยมีแบบว่าอัน บ่ค่อยมีให้เฮาจองอะนะมันน้อย ถ้าพี่ก็สิเป็นอัน เป็นอันวิวให้เรานอนแนมเบิ่งเนาะก็สิมีโซฟาน้อยๆให้อันหนึ่งก็มีเตียงสองเตียงใส่รองเท้าเลยลูก กว้าง กว้างถือว่ากว้างพี่น้องทั้งสองห้องเนาะอันไปเบิ่งห้องข่อยอีกเทื่อหนึ่งห้องเทื่อหนึ่งเนาะเขามาแม่นบ่เฮาจะเข้ามาจากกันประตูแล้วก็สิเป็นห้องนี้พี่น้องไปทางมันนี่ก็สิเป็น เข้ามาก็สิเป็นเตียงเตียงพ่อแม่ว่าซั่นซะอันนี้ก็ห้องใหญ่พี่น้องประมาณ4คูณ4นี่ล่ะพี่น้องคันแม่นข่อยกาบ่ผิดเด้พี่น้อง4คูณ4 4คูณ4ครึ่งประมาณนี้นะบ่
One more ready to go.
โอเค go อันนี้ก็เป็นตู้อันนี้ก็เป็นห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำให้เบิ่งห้องน้ำห้องน้ำนี่ข้างนี่ห้องน้ำฝั่งนี้สิใหญ่ใหญ่มากหันละเนาะก็มารีวิวห้องให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะห้องโรงแรมนี่ชื่อโรงแรมกาโรงแรมนี้ชื่อโรงแรมอะไรนะกะ What name of the hotel this one กาลิน่าบ่
หลังจากเติบโตมา
Yeah.
กาลิน่าอโศกพี่น้อง
หลาย มันจะผลิก้านแหลมขนาดใหญ่
เนี่ย
ซึ่งดอกไม้
กาลิน่าอโศก
หลายร้อยดอก
ห้องก็ไป
ออก
search เบิ่งราคาเด้อพี่น้องมันมีหลายราคา มันมีหลายราคา มันมีหลายอันแต่ปิดทีวีให้แม่หน่อย
นี้ ครึ่ง
ก็ปิดทีวีให้แม่หน่อย
How to.
แล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ